เฟิร์มแวร์เวอร์ชัน5 กับ 5 FUNCTION ใหม่จากกล้องวงจรปิด HIKVISION 5 FUNCTION ใหม่จากกล้องวงจรปิด HIKVISION ได้แก่ Face Detection Scene Change Detection Traversing Virtual Pan Intrusion Detection และ Region of Interest เมื่อมีผู้ร้ายหรือผู้ไม่ประสงค์ดี เข้ามาในรัศมีของกล้องวงจรปิด HIKVISION ตัวกล้องวงจรปิดและเครื่องบันทึก สามารถจับภาพหน้าคนร้ายได้อย่างชัดเจน พร้อมส่งภาพใบหน้าคนร้าย เข้าสู่ FTP Server และอีเมลที่แจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟนของคุณได้ในทันที เมื่อกล้องวงจรปิดถูกปัดเพื่อเปลี่ยนมุมมอง จะส่งสัญญาณเตือนผ่านไซเรนทาง Alarm Output และส่งอีเมลแจ้งเตือนผู้ใช้ได้ในทันที Intrusion Detection เป็น FUNCTION ที่คุณสามารถเลือกจุดที่ต้องการได้ โดยการตีกรอบพื้นที่ที่เฝ้าระวัง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในกรอบภาพ ตัวกล้องจะส่งสัญญาณเตือนต่างๆ ทั้งจากไซเรน ทาง Alarm Output และอีเมลได้ในทันที Traversing Virtual Pan เป็นการตรวจสอบทิศทางของวัตถุหรือบุคคลที่เคลื่อนที่ผ่านหน้ากล้อง ในกรณีที่กำหนดการแจ้งเตือนจาก A ไป B เมื่อมีวัตถุหรือบุคคลที่เคลื่อนที่ผิดทิศทางตามที่กำหนดไว้ ตัวกล้องและเครื่องบันทึกจะส่งสัญญาณเตือนต่างๆในทันที Region of Interest ROI เป็น FUNCTION พิเศษที่สามารถตั้งค่าความคมชัดบางส่วนของภาพได้ เพียงเลือกพื้นที่ที่คุณต้องการ และกด Enable ROI ซึ่งคุณสามารถใช้งาน 5 FUNCTION หลักนี้ได้จาก HIKVISION Raptor Series ประกอบด้วย DS2CD 2432FIW DS2CD 2032i DS2CD 2132i HIKVISION กล้องวงจรปิดอันดับหนึ่งของโลกมาตรฐาน UL ประเทศสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ